ใกล้ถึงรังแล้วครับ ตั้งแต่เก้าโมงยันถึงสิบโมงครึ่ง ก็ขึ้นมา ถึงรังแล้วครับสองรัง หัวน้ำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูข้างล่าง ขึ้นมาจากเป็น จากทอยไม้ทอยไม้ไม่พอก็เลย ทอยเหล็ก ลูกทอยเหล็ก ต้องพึ่งพาทอยเหล็ก ปืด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  ผึ้งริมสวน ไอ้นู่นอีกต้นหนึ่ง ต้นงุ้น ติดตั้งแต่เดือนธันวาแต่ ช่วงมีนาเมษานี่ไม่ติด ไปไหนไม่รู้ สุดยอดครับอุปกรณ์ อุปกรณ์การตีผึ้งนี่แหละ นี่แหละกำลัง safety พานผึ้ง พานผึ้งชื่ออะไรนะชื่อชื่อ
ตุนครับผม
ตูน ตูนอันนี้อยากเจอคนจริงใจ Facebook และ TikTok
แล้วก็ปันตุน เฮฟวี่ เม้าเท่น ครับ
โอเค หัวน้ำก็ใหญ่อยู่พอ พอได้พอได้ กำลังปิดตาอยู่ เริ่มถอดออกไปบ้างแล้ว
โอเค
นี่แหละหัวน้ำใหญ่ๆขึ้นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยสองรางติดกัน ห่างกันแค่เมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่ง
วันนี้มากับพี่บอยครับผม
ครับใช่ครับ
อยู่บนต้นยางที่แม่ฮ่องสอนนะครับ อยู่บนเขาครับวันนี้
มาสูดอากาศเย็นๆแก่มาก
อ่ะผึ้งก็แก่แล้วนะครับ อันนี้เป็นผึ้งที่ทำรังตั้งแต่ก่อนเดือนห้าแล้วพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
น้ำที่ปิดฝาไว้นี่เป็นน้ำเดือนห้านะครับ
น้ำเดือนห้า
อ่า เราเข้าตีเดือนหกแล้ว
น้ำเดือนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่น้ำข้างในยังคงเป็นน้ำเดือนห้า แต่ถ้าเป็นผึ้งใหม่ มันจะไม่ใช่น้ำเดือนห้าแล้วนะครับ มันจะเป็นน้ำเดือนหก อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ
ใช่
แต่นี่เราจะมาเอาผึ้งแก่ซึ่งเป็นน้ำเดือนห้ายังเหนียวอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดกันแล้วครับผม
ยังเหนียวอยู่ ครับ
มีหนอนผีเสื้อมาลงบ้างแล้ว
นะครับเอาถังขึ้นมา เอาถังสีขึ้นมาเลย ว่าหัวน้ำใหญ่มากต้องต้องใช้ ถังสี เอาดึง ดึงเชือก เตรียมการลวง ลงในถังสีแล้วครับ ขยับเข้าไป นี่แหละวิธีการตัดน้ำผึ้ง ที่หัวใหญ่ที่สุดวันนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวจะเบียด เบียดให้มันหล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพร้อมกัน นี่แหละวิธี ใจเย็นๆมาถึงที่แล้ว มาถึงที่ถึงทางแล้ว อยู่ข้างหน้านี้ อันนี้ไข่ยังอยู่น่าจะหัวน้ำน่าจะสวยกว่านี้ อันนี้แก่แล้ว
เดี๋ยวตัดลำคอนเนี่ยมันมีน้ำหยอดรังนะครับรังนี้ มีน้ำหยอดรังด้วย เดี๋ยวผมขอ
เลียมเอาให้หมด ของมีราคามันต้อง ต้องใจเย็นๆหน่อย
เออมันมีหนอนผีเสื้อเนี่ยต้องเอาออกนะครับ แต่มันมีน้ำอยู่ แต่ง โอ้หมดละ
มีแล้ว เออ มีมีมี อยู่ในนั่น อยู่ใน น้ำหยดรัง
อันนี้มีหยอดรังนะ
ครับ